สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพ มือนี่ออกมาหน้าครับออกมาไถนา พอดีเมื่อวานเมื่อก่อนนี่จ้างรถแมคโครเขาเจ้า จกคันแท้ครับก็เลยว่าจะรถไถเจ้าของมาเกตลงจังน้อยครับ แต่ว่าก่อนสิไปเฮ็ดไปไถก็สิร้องเพลงให้พี่น้องฟังซะก่อนครับ เพลง เจ้าของแต่งเองคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามือนี่แต่งตัวรอก็เก่าครับ พอดีมือนั้นเห็นกล้องหอยไรเพิ่นเอาของข้อก็ยังรออยู่ พอดีผมก็เลย มีอันนึงเลยเอามาคล้องรอบมันก็ยัง รอขึ้นก็เก่าอยู่ เดี๋ยวผมสิร้องเพลงให้พี่น้องฟังกันเบิ่งครับ เดี๋ยวมือนี่ผมจะมาร้องเพลงชื่อว่าเพลง ห่วงเจ้าสาวพลเมืองครับ เพลงก็สิประมาณว่าผู้สาวไปทำงานอยู่ กรุงเทพอยู่สมุทรสาครอยู่ ชลบุรีอยู่หม่องโควิดได้หลายนะครับ เอาอยู่บ้านเขาก็เป็นห่วงนะครับประมาณนี้แหละเนื้อเพลงก็เลย อาจสิแม่นความจริงหรือบ่แม่นเอาจินตนาขึ้นมาว่าเป็นเพลงนี่นะครับ แต่ว่าระบบเสียงอาจสิบ่ดีปานนี้ครับเพิ่งเพราะลมแห้งขนาด เพราะผมบ่ได้เข้าไปห้องอัดผม สตูดิโอหน้ารถผม แต่ว่ามื้อนี้อยู่หน้า ระบบเสียงอาจสิบ่ ผมไปแต่ฟังบ่ได้ครับแต่ว่าบ่ได้เน้นดอกเน้น เนื้อหาดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่น้องลองฟังเบิ่งครับ ชื่อว่าเพลงห่วงเจ้าสาวคนเมือง ลมแรงพัดมา น้ำตาอ้ายไหลต่อเนื่องเมื่อลอยคอยสาวโพนเมืองที่จากบ้านนามาไกล อ้ายรู้มาว่าแก้วตาอยู่มหาชัย ได้ข่าวอ้ายน้ำตาไหล กลัวเจ้าไปอยู่ใน กลุ่มติด น้ำตาไหลยาวหูขาวก้าวขาถูกผิด ห่วงหลายอายกลัวน้องติด โควิดสิเฮ็ดจังได้ คำว่าโอ้เคยว่าสิบ่ปาทิ่มอ้ายจากไกล บัดนี้บ่มีความหมายอ้ายส่งลายเงียบหายบ่มา งานบุญเดือนสี่ปีนี้บ่มีเนื้อกลอยทิ่มอ้ายนั่งหาววอยวอยตัวให้อ้ายคอยอยู่นา ข้าวราคาต่ำ งามคำก็บ่หวนมา แฟนอ้ายก็มาจากลา วาสนาผู้บ่าวโพนเมือง สงกรานต์ผ่านไป อ้ายก็เริ่มไทยเริ่มหวาน เที่ยวมองนวลน้องขึ้นบ้านสิ้นสงกรานต์จนเข้า หน้าฝน ชีวิตบ้านป่ายังอยู่ดีมีแห่งทุกคน ขาดก็แต่เพียงหน้ามนน้ำฝนไหลล้นปนน้ำตาลัง โอ้ยกล่องมีแต่สีลมครับมันล่มแห้งครับ นี่แหละครับเนื้อเพลงกับประมาณนี้นะครับพี่น้องลองฟังเบิ้งมันเป็นจังไงครับพอฟังบ่ ครับพอฟังก็ลอง ลอง เอาไปใส่ดนตรีให้ฟังน้ำแน่ผู้เพิ่นดีดกีตาร์เป็นครับ ส่งมาให้ผมฟังน้ำแน่ครับ เดี๋ยวผมจะออกไป หาไถนาก่อนมันสิบ่แล้ว สิคำก้อนครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่หลงถิ่นหลงแดนเขามาเบิ่งครับ สวัสดีครับ